หลายคนน่าจะรู้นะครับว่าเกมทุกวันนี้เริ่มมีราคาที่สูงขึ้นเรื่อยๆแล้วใช่ไหมแต่คุณภาพของเกมหลายอันนะก็แย่ลงเรื่อยๆทำให้ผู้บริโภคเนี่ยก็ไม่พอใจอะไรหลายอย่างเลย โดยเฉพาะพวกเกม AAA ที่ออกมาจากค่ายดังๆ จนเกมจากค่ายเล็กๆ ที่มีราคาที่ต่ำกว่าอยู่ที่ประมาณ 20-30 เหรียญเนี่ยกลับประสบความสำเร็จมากกว่าเพราะมันสนุกในขณะที่เกม AAA ซึ่งมีราคาถึง 50 หรือ 60 เหรียญน่ะกลับมีคุณภาพที่น่าผิดหวังเป็นประจำล่าสุดนะครับก็มีเกมใหม่ของ Ubisoft ที่กำลังจะออกมาชื่อว่า Skulls and Bones ซึ่งเกมนี้ตั้งราคาสูงกว่าชาวบ้านอีกถึง 70 เหรียญจนมีคนหลายคนนะครับมาวิจารณ์เรื่องราคาของเกมนี้ ซึ่งรู้ไหมครับว่า CEO ของ Ubisoft เนี่ยปกป้องเกมนี้ด้วยเหตุผลอะไร เขาบอกว่าเกมนี้ราคาสูงเพราะว่ามันเป็น Quadruple A เกมเกมระดับ 4 ดาวที่สูงกว่า Triple A เกมที่ผ่านมาซะอีก ซึ่งทำให้หลายคนก็สงสัยนะครับว่า gameplay ของเกม 4 ดาวเนี้ยมันจะเป็นประมาณไหนหรอ มาดูคลิปจาก beta ล่าสุดกันเลยละกัน เป็นไงล่ะครับ Quadruple A เกม